สวัสดีครับ ผม Jin Patiparn นะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยในเรื่องการลงทุนคอนโดที่มีโรงแรมมาบริหารให้เราน่าสนใจไหมนะครับคำถามเนี้ยเป็นคำถามที่มีคนถามเข้ามาในคอมเมนต์ในคลิปเก่าๆของผมนะฮะก็ผมจะยกมาชวนคุยกันในวันนี้นะฮะคือการลงทุนประเภทเนี่ยครับเรียกว่า investment property เนาะคือถ้าพูดให้ฟังง่ายๆ มันก็คือการที่คอนโดคอนโดตึกหนึ่งเนี่ยแหละ developer เขาจะไป partner กับเครือโรงแรม chain โรงแรมเจ้าอื่นมาบริหารคอนโดคอนโดนี้ให้เรา คือถ้าเราไปซื้อคอนโดนี้มาเนี่ยเราซื้อมาหนึ่งห้อง ทาง developer เขาจะให้เราเซ็นสัญญากลับไปว่าเราจะยินยอมให้ทางโรงแรมบริหารห้องของเราในการปล่อยเช่าออกไป แล้วก็จะเอาผลกำไรค่าเช่ามาแบ่งกันแบ่งคืนให้เราอะไรอย่างเงี้ยเนาะรูปแบบการลงทุน investment property เนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน ยิ่งโดยเฉพาะต่างจังหวัดจังหวัดท่องเที่ยวต่างๆนะฮะพัทยาภูเก็ตหัวหินอะไรพวกเนี้ยจะมี investment property แบบนี้ค่อนข้างเยอะเลยเนาะ มันก็มีข้อดีหลาย ๆ อย่างเลยล่ะ จริง ๆ ตัวผมก็สนใจเหมือนกัน ผมเคยไปดูมาหลายที่แล้วเหมือนกัน ข้อดีอย่างแรกเลย การที่เป็น investment property ที่มี chain โรงแรมมาบริหารให้แบบนี้ครับ คอนโดตึกนั้นทั้งตึกเนี่ยเขาจะมีใบอนุญาตโรงแรม ซึ่งหมายความว่าเขาสามารถปล่อยเช่ารายวันได้ ซึ่งคอนโดปกติเนี่ยจะไม่สามารถปล่อยเช่ารายวันได้เนาะตามกฎหมายเนี่ยคอนโดเนี่ยครับถ้าเราปล่อยเช่าเนี่ยต้องทำสัญญาตั้งแต่ระยะเวลา หนึ่ง เดือนขึ้นไปถึงจะถูกกฎหมายเนาะแต่ investment property ที่เขามีใบอนุญาตโรงแรมเนี่ยครับทำให้เขาสามารถปล่อยเช่ารายวันได้ ซึ่งการปล่อยเช่ารายวันเนี่ยมันจะทำให้ได้ค่าเช่าได้ยิวค่อนข้างสูงกว่าปล่อยเช่ารายเดือนหรือรายปีอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็เป็นความได้เปรียบอย่างแรก การแบ่งกำไรกันของแต่ละที่เนี่ยครับเขาก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์ในสัดส่วนที่ไม่เท่ากันเนาะสมมุติว่าปล่อยเช่าได้ หนึ่งร้อย บาท เขาอาจจะแบ่งให้เจ้าของห้อง แปดสิบ บาท เขาเก็บเป็นค่าบริหารไว้ ยี่สิบ บาท หรืออาจจะอาจจะเป็น เจ็ดสิบ สามสิบ หกสิบ สี่สิบ อะไรก็ตาม ก็ขึ้นอยู่กับ condition ของแต่ละที่ไปนะฮะ อันนี้ข้อดีอย่างแรกเลยก็คือสามารถปล่อยเช่ารายวันได้เนาะซึ่ง margin ค่าเช่ามันจะสูงกว่าปล่อยเช่ารายเดือนอยู่แล้ว ข้อดีอย่างที่สองเลยคือมันสามารถไปลงทุนในจังหวัดที่อยู่ไกลจากเรา เราไม่สะดวกเดินทางไปดูแลเองได้ เช่นอ่ะตัวผมเนี่ยครับอยู่ที่กรุงเทพแต่ผมก็มีความสนใจอยากไปลงทุนที่อ่ะหัวหินพัทยาภูเก็ตที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยว ที่มีชื่อเสียงพวกนี้เหมือนกัน คือทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าจังหวัดเนี่ยชายทะเลพัทยาภูเก็ตอะไรพวกนี้ demand สูงมากทั้งค่าเช่าทั้ง demand ในการซื้อสูงมาก อสังหาในจังหวัดพวกนี้ครับคือทำกำไรได้เยอะมากทั้งค่าเช่าทั้ง capital gain เลยนะ ผมก็มีความสนใจที่อยากจะไปลงทุนในจังหวัดท่องเที่ยวพวกนี้เหมือนกัน แต่อะอย่างเช่นภูเก็ตเนี่ยผมอยู่กรุงเทพผมไม่สะดวกที่จะเดินทางไปภูเก็ตบ่อยๆอยู่แล้ว ไม่สะดวกที่จะไปเช็คห้องไปหาคนเช่า ไปเปิดห้องให้คนเช่าเข้ามาดู หรือแบบมีอะไรเกิดขึ้นมีอะไรต้องซ่อมแซมในห้องเนี่ยผมไม่สามารถไปกลับได้สะดวกขนาดนั้นอยู่แล้วเนาะ investment property พวกเนี้ยครับพอเราซื้อมาปุ๊บเราต้องเซ็นสัญญากลับไปให้เขาเนาะว่าอ่ะเรายินยอมจะให้เขาเอาห้องของเราไปดูแลไปปล่อยเช่าไปสร้างรายได้ต่อได้ เป็นระยะเวลา สิบ ปี ยี่สิบ ปีอะไรก็ตาม ซึ่งสมมุติเราเซ็นไป ยี่สิบ ปีใน ยี่สิบ ปีเนี้ยเราไม่สามารถเข้าไปอยู่ในห้องเองได้นะคือเรา มอบสิทธิ์ในการจัดการดูแลให้ทางโรงแรมไปแล้วครับ แล้วเราก็จะมาแบ่งผลกำไรกันนะเนาะ การลงทุนประเภทนี้ครับ สมมติห้องมีทั้งหมดร้อยห้องเนาะ เขาจะเอาค่าเช่าของทั้งร้อยห้องมารวมกัน แล้วหารตามสัดส่วนพื้นที่ของห้องเรานะครับ คือถ้าห้องไหนห้องใหญ่อ่ะเป็นสองห้องนอนห้องใหญ่หน่อย เขาจะหารตามพื้นที่ตารางเมตรในห้องเลย อ่ะนี้มีเจ็ดสิบตารางเมตร อันนี้ก็ได้ส่วนแบ่งในส่วนของเจ็ดสิบตารางเมตรไป ห้องเรามีสามสิบตารางเมตร เราก็ได้ส่วนแบ่งของสามสิบตารางเมตรไปอะไรเงี้ยการแบ่งผลตอบแทนแบบนี้เขาเรียกว่า pool sharing เนาะ คือการที่แบบว่าอ่ะได้ค่าเช่าทั้งหมดมารวมกันเป็นก้อนเดียว แล้วก็จะแบ่งตามสัดส่วนของแต่ละคน คือถึงแม้ว่าห้องเราหนึ่งห้องนอนจะไม่มีคนเช่าเลย คนเช่าห้องอื่นเต็มหมดแต่ห้องเราไม่มีคนเช่าเลยเนี่ย แต่สุดท้ายเราก็จะได้ค่าเช่าเท่ากับห้องอื่นอยู่ดีนะครับ ตามสัดส่วนพื้นที่ของห้องเราเนาะ หรือก็คือถ้าผมอยากลงทุนในต่างจังหวัดไกลๆผมเนี่ยอ่ะเช่นภูเก็ต investment property ก็จะมาตอบโจทย์การลงทุนประเภทนี้เหมือนกันอ่ะผมอยากลงทุนในภูเก็ต ผมรู้ว่าราคามันเติบโตดีได้ค่าเช่าดี แต่ผมไปดูแลเองไม่สะดวก ถ้าผมหาอสังหาริมทรัพย์ หาคอนโดรูปแบบที่ปล่อยเช่ารายวันแบบนี้ แล้วให้เขาดูแลให้เป็นระยะเวลา สิบ ปี ยี่สิบ ปี อันนี้ก็เป็นข้อดีเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่สะดวกไปดูแลเอง แต่เรารู้ว่าที่นี่ได้ค่าเช่าดี โปรแกรมตรงนี้ก็จะมาตอบโจทย์ความต้องการแบบนี้เหมือนกันนะฮะ ในกรุงเทพเนี่ยเขาก็มีการลงทุนประเภทนี้เหมือนกันนะอ่ะที่เป็นคอนโดแล้วมี partner กับโรงแรมมาไปปล่อยเช่ารายวันได้ ในจุดที่แบบว่ามันฮอตจริงๆ อโศกทองหล่อหรือรอบสวนลุมสวนเบญอะไรก็ตามอะไรเงี้ยเนาะ ก็มีการลงทุนประเภทนี้เหมือนกัน ก็ต้องลองศึกษาเพิ่มกันดูนะครับ แต่การลงทุนประเภทนี้ก็มีข้อควรระวังมากๆเหมือนกัน หลายๆโครงการที่ผมไปดูมาครับ คือ เท่าที่ผมเคยเห็นมานะ การลงทุนมันไม่เป็นไปตามที่คิดคือสมมุติเราคาดหวังว่าอ่ะเราจะได้ค่าเช่า หกเปอร์เซ็นต์ เอ้ย อันเนี้ยมันติดทะเลจังหวัดท่องเที่ยวเลย เราน่าจะได้สัก หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แหละ แต่พอปล่อยเช่าจริงๆ มันได้แค่แบบ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วมันได้อย่างนี้ตลอด ทั้งปีหลายๆปีครับ แล้วที่แย่คืออะไรรู้ไหมครับ การลงทุนประเภทนี้เราเซ็นสัญญามอบสิทธิ์ให้เขาดูแลไปแล้ว สิบ ปี ยี่สิบ ปีอ่ะเขาเซ็นกันทีอย่างต่ำก็ สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะ คือถ้าเราเซ็นไปแล้วอ่ะแล้วมันได้ผลตอบแทนแค่ สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราก็อาจจะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ไปตลอดทั้ง สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะ เราอาจจะไม่สามารถยกเลิกสัญญากลางคันได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละโครงการแต่ละโรงแรม อันนี้ก็ต้องศึกษาเป็นแต่ละที่ไปเนาะ แต่เนี้ยคือคำเตือนว่าถ้ามันไม่เป็นอย่างที่คิดเนี่ยมัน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 แย่เหมือนกัน เพราะว่าแบบถ้าเป็นคอนโดในรูปแบบปกติ ถ้ามันปล่อยเช่าได้ค่าเช่าต่ำ เราสามารถ take action เราสามารถเข้าไปจัดการได้เนาะอ่ะทำห้องเราให้มันสวยขึ้น เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ เปลี่ยนเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ มันก็อาจจะได้ค่าเช่าที่สูงขึ้นแล้วหาคนเช่าได้ง่ายขึ้นแล้วครับ แต่การลงทุนประเภทนี้ถ้าผลตอบแทนมันน้อยกว่าที่คิด เราไม่มีสิทธิ์ เราไม่มีอำนาจเข้าไปทำอะไรเลยนะ คือเราแบบต้องยอมรับผลที่มันจะเกิดขึ้นนะครับอ่ะเขาบอกเราเท่าไหร่มันก็ก็ได้เท่านั้นอ่ะเราทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยคำเตือนต่อมา ถ้าจะลงทุนกับการลงทุนรูปแบบนี้ เลือกลงทุนกับบริษัทที่มีชื่อเสียงเท่านั้นนะครับ ทั้ง developer แล้วก็ทั้งเชนโรงแรมที่จะมาบริหารให้เราเลย คือผมว่าถ้าบริษัทที่ไม่มีชื่อเสียงเนี่ย ถ้าพูดตรงๆนะ โอกาสที่เขาจะโกงเรามีสูงมาก คือเราไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบเขาได้ว่าเนี่ยผลประกอบการที่เขาบอกว่าเอ้ยไตรมาสนี้เขาปล่อยเช่าได้เท่านี้แล้วเขาแบ่งให้เราเท่านี้เนี่ยมันจริงหรือเปล่า เราไม่สามารถตรวจสอบได้เนาะถ้าเป็นบริษัทที่แบบไม่มีชื่อเสียง ไม่มี audit ไม่มีคนตรวจสอบอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเป็นบริษัทที่แบบอ่ะน่าเชื่อถือบริษัทใหญ่ๆ บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ อันนี้ผมคิดว่าค่อนข้างน่าเชื่อถือมากกว่า คืออย่างน้อยเขาเป็นบริษัทมหาชนอะเนาะ คือเขามีชื่อเสียงเขามีหุ้นของบริษัทที่เขาต้องรักษาครับ คือเขาไม่สามารถมาโกงเราหรืออะไรแบบนี้ได้เนาะ คือพูดว่าเขามีความน่าเชื่อถือมากกว่าแล้วกันนะครับ ก็ถ้าแนะนำผมแนะนำให้ลงทุนกับบริษัทที่มีชื่อเสียงที่เป็นบริษัทมหาชนเท่านั้นนะครับ อันนี้พูดถึงโรงแรมที่จะมาบริหารเราด้วยนะครับ ซึ่งโรงแรมเนี่ยก็ควรจะเป็นโรงแรมที่มีชื่อเสียงที่จะเป็นเชนใหญ่ๆที่มีความน่าเชื่อถือนะฮะ มันจะได้ไม่เกิดปัญหาที่หลังกันเนาะ อีกเรื่องที่อยากจะแนะนำให้ดูให้ดีก่อนเลือกลงทุนกับการลงทุนประเภทนี้เลยนะครับ คือเรื่องราคา คือโครงการพวกเนี้ยเขาจะขายในราคาที่สูงกว่าคอนโดใกล้เคียงที่แบบอ่ะขนาดห้องใกล้ๆกันอยู่แล้ว คอนโดพวกเนี้ยเขาต้องขายสูงกว่า เพราะว่าอ่ะหนึ่งเขาต้องมีค่าบริหารจัดการ หรืออีกอย่างหนึ่งพวกส่วนกลางในคอนโดพวกนี้ครับ มันต้องเป็นส่วนกลางที่ออกแบบมาสำหรับเป็นโรงแรมอ่ะ คือมันจะมีห้องอาหารใหญ่ๆ มันจะมีห้องประชุม มันจะมีแบบระเบียงหรือทางเดินบันไดใหญ่ๆ ที่แบบคอนโดปกติทั่วไปไม่มีอะครับ คือมันเป็น cost ที่เพิ่มขึ้นเนาะ ไอ้ส่วนกลางที่แบบมันเนี่ยมันต้องสำหรับการต้อนรับในโรงแรมอะไรพวกเนี้ยมันมี cost ที่เพิ่มขึ้น ซึ่งมันก็เป็นปกติอยู่แล้วที่ว่าราคาขายเขาต้องเพิ่มขึ้นเหมือนกัน แต่เราก็ต้องดูด้วยว่าราคามันเพิ่มขึ้นสมเหตุสมผลหรือเปล่า อ่ะมันเพิ่มขึ้นจริง แต่มันเพิ่มโอเวอร์เกินไปไหม ถ้ามันมากเกินไปแบบอ่ะห้อง สี่สิบ ตารางเมตรเหมือนกัน คอนโดทั่วไปขายอยู่เท่านี้ แต่คอนโดที่มีโรงแรมมันขึ้นไปขนาดนี้เลย ก็ต้องเทียบกันให้ดีว่ามันคุ้มค่าไหม มันสมเหตุสมผลไหมนะครับสำหรับผมนะครับ การลงทุนใน investment property เนี่ย ตัวผมเองก็สนใจเหมือนกันนะ เพราะว่าผมก็สนใจอยากลงทุนในจังหวัดท่องเที่ยวเหมือนกันแบบอ่ะภูเก็ตหรืออะไรงี้ก็ตาม เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าจังหวัดพวกนี้ราคาเติบโตสูง แล้วก็ได้ค่าเช่าสูง แต่ผมไม่สะดวกไปดูแลเองไง การที่มันมีการลงทุนแบบนี้มา มันก็ตอบโจทย์การลงทุนของผมเหมือนกันเนาะ ก็น่าสนใจ แต่ก็ต้องดู detail ให้ละเอียดเป็นจุดๆไปนะครับมีโครงการโครงการหนึ่งที่พัทยา อันนี้ผมไปดูมาเมื่อสัก ห้า ปีที่แล้ว ตอนนั้นผมก็ยังใหม่ๆเรื่องอสังหาอยู่เนาะ อ่ะก็ชวนกันชวนเพื่อนชวนครอบครัวไปดูกันอะไรเงี้ย พอไปดูอันนั้นมันเป็นพูลวิลล่าราคาประมาณ สิบ กว่าล้าน คือตอนนั้นผมก็ยังใหม่อยู่ ผมไม่กล้าซื้อของที่ราคาสูงขนาดนี้ไง สิบ กว่าล้านมันถือว่าสูงมากนะสำหรับผม เราก็ไม่กล้าซื้อแต่เพื่อนผมที่ไปด้วยกันอะซื้อเขาตัดสินใจซื้อไปคือณตอนนั้นอะมันเป็นอะไรที่ใหม่มากคือแบบผมก็ใหม่ในการลงทุนอสังหาอยู่แล้วแล้วยิ่ง investment property เนี่ยมันถือว่าเป็นการลงทุนประเภทใหม่มากๆในเมืองไทยผมไม่เคยเห็นการลงทุนประเภทนี้มาก่อนผมก็เลยไม่กล้าลงทุนเนาะก็ยังกล้าๆกลัวๆกลัวโดนหลอกด้วยไม่เข้าใจมันมากพอด้วยอะไรเงี้ยแต่เพื่อนผมที่ไปด้วยกันวันนั้นอ่ะเขาซื้อไปห้องหนึ่งแล้วเวลาผ่านมาผลปรากฏออกมาว่าไงรู้ไหมฮะ ไอ้พูลวิลล่าเนี่ยที่ผมไปดูกับเพื่อนมาเนี่ยตอนเขาโฆษณาเขาโฆษณาว่าจะได้ผลตอบแทนหลังจากหักค่าใช้จ่ายอะไรแล้วเนี่ยได้ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ย ผลออกมากลายเป็นว่าเพื่อนที่ผมไปซื้อด้วยกันเนี่ย ได้ผลตอบแทนมากกว่าที่เขาโฆษณาไว้อีกมันบอกว่ามันได้เฉลี่ยประมาณแบบ สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยคือเยอะกว่าที่โครงการโฆษณาไว้อีกครับ เสียดาย <laughs> เสียดายมากทุกวันนี้ผมยังเสียดายอยู่เลยว่าเฮ้ยทำไมตอนนั้นเราไม่ซื้อไปอาแต่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้เข้าใจการลงทุนประเภทนี้จริงๆอะเนาะตัวเราก็ไม่ได้พร้อมสำหรับการลงทุนแบบนี้อยู่แล้วด้วยแต่เพื่อนผมเนี่ยเขาตัดสินใจซื้อลงทุนไปแล้วผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยมันดีกว่าที่คิดอีกมันก็มีแบบนี้ด้วยเนาะแบบสบายด้วยซ้ำไม่ต้องไปดูแลเองแล้วผลตอบแทนเนี่ยมันมากกว่าที่คาดไว้อีกอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ลัคกี้ไปก็ต้องดูดีๆเป็นโครงการไปเนาะคิดว่ามันคงไม่ใช่แบบนี้ทุกอันหรอกอันที่แบบตั้งใจมาหลอกตั้งใจมาโกงเลยก็มีหลายเจ้านะครับก็ต้องระวังกันให้ดีนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการตอบคำถามที่มีคนถามเข้ามาในคอมเมนต์ของผมนะฮะถ้าใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์เรื่องอะไรสงสัยเรื่องอะไรอยากให้ผมพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบกันนะฮะอันไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมจะยกขึ้นมาทำคลิปแบบนี้ให้ฟังกันนะครับ ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนและก็อสังหาริมทรัพย์แบบนี้ออกมาให้ฟังเรื่อยๆเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับผม Jin Patiparn ครับขอบคุณครับ